VR หรือ Virtual Reality เป็นเทคโนโลยีโลกเสมือน แต่ต้องมีอุปกรณ์ใช้ในการเชื่อมต่อ จริง ๆ แล้วเทคโนโลยี VR เนี่ย มีมาเกือบครึ่งศตวรรษแล้วครับ แต่ราคามันสูงทำให้จับต้องยาก แล้วถ้าเกิดพูดถึงเกม VR และรางวัลเกม เกม VR เพิ่งมาเป็นที่สนใจไม่ถึง สิบ ปี เอาเป็นว่าเพิ่งมีรางวัล Best VR Game ใน Game Award ปี สองพันสิบหก ครับ วันนี้เนี่ยมาแปลกทำไมอยู่ๆมาพูดเรื่อง VR ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมเห็นเกม VR น่าเล่นเยอะ ก่อนหน้านี้เนี่ยอยากเล่น Half-Life Alyx มากครับ แต่คิดว่าซื้อแว่นมาเล่นเพื่อเกมเดียวเนี่ย อาจจะไม่คุ้ม ก็เลยไม่ได้ซื้อ แต่ตอนนี้เกมมันเริ่มเยอะแล้วครับ ก็เลยเออ สั่ง Oculus Quest มากะว่าเชี่ย รีบเล่นรีบรีวิวดีกว่า ของส่งช้าครับ ขนส่งส่งช้า ส่งไม่ทันทำวันศุกร์ทำไงดีวะทำคลิปบิวตัวเองแม่งเลยแล้วกัน ซื้อมาแล้วต้องสร้างความ hype เวลาเล่นจะได้สนุกสนุก วันนี้มาพูดถึง สิบ เกม VR น่าเล่นครับสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อแว่น VR สักตัว มาดูกันว่ามีเกมอะไรบ้าง คอนเทนต์นี้ทำเพื่อความ hype ส่วนตัวล้วนๆ แต่ก็น่าจะช่วยตัดสินใจสำหรับคนที่จะซื้อแว่นมาลองได้บ้างนะครับ ว่าตอนนี้มีเกมอะไรน่าเล่น เกมแรกเลยคือ Beat Saber เกมที่สร้างความ hype ให้กับชาว VR ในระดับปรากฏการณ์เป็นอีกเกมที่ทำให้คนอยากเล่น VR มากขึ้น ผมก็คนหนึ่งครับ แถมเกมนี้เนี่ยคว้ารางวัล VR มาแล้วมากมาย เป็นเกมกดจังหวะที่ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ เป็นการเอา lightsaber สองอัน สีฟ้าฟาดไปตรงจังหวะ ประหนึ่งเป็นปรมาจารย์เจได ใครเล่นก็สนุก ตัวเกมเนี่ยคว้ารางวัล Best VR Game จาก Game Award ช่วงปี สองพันสิบเก้า มาด้วย ต่อมา Subnautica เกม Open World สำรวจโลกใต้น้ำ เกมที่จะพาคุณท่องไปในท้องทะเลอันสวยงาม และพบกับภัยอันตรายในห้วงลึก ที่โลกต่างดาว อาจจะไม่เหมาะกับคนกลัวทะเลเท่าไหร่ แต่ก็เป็นอีกเกมที่สวยและบรรยากาศสดใส เป็นเกมที่เหมาะกับการเล่น VR เป็นอย่างยิ่งครับ ต่อมาคือ Tetris Effect Tetris Effect เนี่ย เป็น Tetris ที่มาพร้อมดนตรีเร้าอารมณ์ ฉากหลังเปลี่ยนสีได้แบบไซไฟสุดๆ ต้องบอกว่า Tetris Effect เนี่ย เหมือนผมเคยเล่นใน Xbox ไปแล้วครับ แต่คิดว่าถ้ามันมีใน VR ก็น่าจะโหลดมาเล่นอีกรอบ No Man's Sky เกมนี้เนี่ยเป็นเกมสำรวจดวงดาวเต็มรูปแบบ เสริมทับด้วยการเก็บเกี่ยวทรัพยากรต่างๆ มากมาย เป็นเกมที่ตอนออกมาใหม่ๆเนี่ย โดนนักวิจารณ์โดนคนเล่นด่าสเละเป็นขี้ แต่เกมก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำอะไรใหม่ๆ จนมันดีขึ้นครับ และที่สำคัญตอนนี้เกมก็ยังมีอัปเดตอยู่ แถมมีรองรับ VR ด้วย อยากลองดูเหมือนกันครับว่าเกมเนี่ยจะทำให้บรรยากาศการเล่นเปลี่ยนไปยังไง Walking Dead Saints and Sinners เกมนี้เนี่ย เป็นเกมซอมบี้ที่คนเป็นแฟนซีรีส์ซอมบี้ Walking Dead น่าจะพลาดไม่ได้ครับ เกมนี้เนี่ยจะให้เราสัมผัสโลกของ Walking Dead ในแบบ VR โดยผู้เล่นจะต้องเอาชีวิตรอดในเมืองนิวออร์ลีนเพื่อตามหาสถานที่ปลอดภัย โดยวิธีการต่างๆ เดินทาง สำรวจ craft ของ แล้วเกมมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจด้วย ต่อมา Elder Scrolls Skyrim แบบ VR ผมจะพูดยังไงดี Skyrim เนี่ย เป็นเกมดีครับ เป็นเกมดีที่เกมเมอร์ต้องรู้จัก Skyrim ลงมาแล้วทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็ยังไม่วายทำแบบ VR ออกมาขายอีกรอบ ใครอยากซึมซับโลกของ Skyrim ในแบบเต็มๆตาผมว่าเกมนี้ก็น่าสนใจครับ ต่อมาคือเกม Moss เกมนี้เข้าชิง Best VR ด้วยนะครับ เกมนี้เนี่ยเป็น VR แนวมุมมองบุคคลที่ สาม ที่มาในสไตล์ภาพน่ารักน่ารัก ผู้เล่นจะได้เล่นเป็นสัตว์ตัวน้อย หนูตัวน้อยผ้าพันคอสีแดง ที่ต้องผจญภัยไปในโลกแฟนตาซี ในธีมของป่าใหญ่ ก้าวผ่านโบราณสถานมากมาย แก้ไข puzzle ค้นหาปริศนาลึกลับ เห็นแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจน่าโหลดมาลองเล่นครับ Resident Evil สี่ เหมือน Capcom หันมาจับตลาด VR มากขึ้นครับ และหนึ่งเกมที่ Capcom เอามาแปลงลงเป็น VR คือ Resident Evil ภาค สี่ ครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ทำให้กับ Oculus Quest เลย จริงๆต้องบอกว่าภาค สี่ เนี่ย เป็นหนึ่งในภาคในตำนานของ Resident Evil ในเกมเราจะได้เล่นเป็นลีออน แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ดูลีออนจากข้างหลังอีกแล้วครับ แต่เราจะได้เป็นลีออน โดยมองผ่านสายตาของลีออนเลย แล้วเกมนี้ก็เป็นเกมที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อ Oculus มา เกมนี้ได้รางวัล Best VR ใน The Game Award ด้วยนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย อยากเล่นมากๆ ต่อมาคือ Resident Evil เจ็ด อีกภาคหนึ่งของ Resident Evil แล้วก็เป็นภาคที่ดีมากๆด้วยครับ เพราะงั้นจะพลาดได้ยังไง นี่ก็เป็นอีกเกมที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อครับ อยากลองเป็นอีธานวินเทอร์ดูซะหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะ เอาละครับ แล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายของเรา Half-Life Alyx เกมนี้เนี่ย มันจะเล่าเรื่องราวของตัวละคร Alyx จากซีรีส์ Half-Life แต่ว่าไม่ได้เล่าธรรมดานะครับ มันจะเชื่อมต่อไปถึงภาคหลักด้วย คิดว่าแฟนๆ ควรจะหามาเล่นครับ จริงๆ แอบดู spoil ไปนิดนึงแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้เล่นเองมันก็เหมือนไม่ได้เล่นนั่นแหละ เกมนี้เนี่ยได้รางวัล Game Award ในปี สองพันยี่สิบ ด้วยครับ ในสาขา Best VR คิดว่าใครเป็นแฟน Half-Life ไม่ควรพลาดครับ แต่ก็ประมาณนี้แหละครับกับ สิบ เกม VR น่าเล่น จริงๆ ต้องบอกว่า สิบ เกม VR ที่ผมอยากเล่นมากกว่า แล้วเอาจริงๆ เกม VR น่าเล่นเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเยอะกว่านี้หลายเท่าครับ แต่คิดว่าเลือกเกมที่น่าสนใจมาแนะนำเป็นเกมที่ผมอยากจะลองเล่นเมื่อได้เครื่องมาแล้วนะครับ หรือว่ามีเกมอะไรน่าสนใจก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ คอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยผม MheeGamer ไปก่อนดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ